โอ้ยสวยอะ ว้าว มีกาแฟสดด้วยจ้า เราจะเดินขึ้นไป ข้างบนทุกคน โอ้มองลงไปก็สวยอยู่ดินี่ จะเดินถึงไหม ขึ้นภูเขานะเนี่ย ทางที่จะขึ้นไปบน บนอะไรนะ เจดีย์ข้างบน โอ้ เหนื่อยแล้ว มาเร็วทุกคนมา จะถึงแล้วจ้า นั่นไงในทางขึ้น เหนื่อยแล้วจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของ พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะคะ ทุกคนเห็นยอดนั้นไหมเดี๋ยวซูม นี่เราจะขึ้นไปข้างบนเลย ก่อนจะขึ้นมันก็จะมีบันไดนะ บันไดอยู่ตรงนู้นอะค่อยๆเดินขึ้นบนสูงอยู่ โอ้ยเหนื่อยแล้ว แชแดน คุณมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ ไปไปต่อไปต่อไม่รอแล้ว นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไม่เคยนับว่า กี่ กี่นี่กี่ก้าวกี่บันได แต่มันมีที่พักประมาณสามครั้งอะถึง มาเลย ยาวมาเลย สวยมาก ว้าว ถึงแล้ว ทุกคนในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะ สวยงามมากเวอร์ แล้วจะเดินรอบ เดินรอบไปทางนี้แล้วก็ออกมาตรงนี้เนาะ ไปจ้ะ เป็นเจดีย์ที่สวย ใช่ไหมเป็นเจดีย์ใช่ปะเจดีย์ภักดีประกาศ พระมหาธาตุเออเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะทุกคน เออตั้งอยู่ หาดบ้านกูดอะ บางสะพานประจวบ เดี๋ยวเราจะให้ดู วิวทะเลน่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะต้นไม้บัง นี่ทุกคนเราก็เตี้ยเราก็จะไม่เห็นนะเห็นเท่านี้แหละ นู่นทะเล อุ้ยมีเรือมาด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นหอระฆังขึ้นไปเพื่อจะดูวิวเนาะ นี่มันจะมีบันไดขึ้นไว้ก็ไม่ให้ขึ้นแหละป้า เนี่ยเขากั้นไว้ไม่ให้ขึ้นแหละทุกคนไป เอาวิวเท่านั้นแหละ โอ้ยตรงนี้สวย นี่สวยจริง แล้วก็จะเดินอ้อม เดินรอบๆเจดีย์ เดินรอบๆมหาธาตุเออพระมหาธาตุทุกคน ฝนก็จะมาแล้วเดี๋ยวเราทำเวลาเดี๋ยวเราเดินลงไม่ทันน่าจะฝนตกหนักเลย อ๋อทุกคน คือมีรถขึ้นมาได้ด้วยเราจอดไว้ข้างล่างอะ นี่นะสวยงาม ทุกคนตรงตรงเนี้ยเป็นสีเขียวอ่อนเนาะมรกตมรกตเนาะสวยดีอะ เออสวยสวย เห็นไหม วะตามมา ลงไปทางนี้เลยเดี๋ยวจะให้เห็นวิว ตอนขาลงเนาะหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว ฝนมาแล้วจ้าตอนนี้ โอ้ my god ทุกคน ได้ยินไหม กลับแล้วเด้อบ๊ายบาย